มังงะ Sakamoto Days ตอนล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าฉีกทุกทฤษฎีที่ผมเคยตั้งมาเลย ก็ไม่ทุกหรอกแต่ก็หลายอยู่ แล้วมันก็เป็นตอนนะครับที่ผมอ่านแล้วร้องเชี่ย เอาจริงดิคือหลายอย่างมาก ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นเหล่านั้นนี่แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตบ้าง และทำไมตัวละครตัดสินใจอย่างนั้นหรืออะไรยังไง โอเค let's go คือถ้าใครได้อ่านนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะอ่านมาแล้วแหละว่าสเลอหรืออุซึกินะครับได้จัดการประธานอาซากิแล้ว และเขาเนี่ยก็จะตั้งสมาพันธ์นักฆ่าใหม่ ซึ่งผมว่า arc นี้เนี่ยมันควรจะเป็น arc สุดท้ายได้แล้วนะคือแบบยึดอำนาจตามที่อุซึกิต้องการแล้ว และศึกสุดท้ายก็คงสู้กับสคาโมโตะและปิดฉากเรื่องราวที่ริองเป็นคนนำพาสคาโมโตะมา เพราะว่าเหตุผลแรกเริ่มเลยนะครับ คือสคาโมโตะเนี่ยมาหาอุซึกิเพราะคิดว่าเป็นคนตั้งค่าหัวเขา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือริองนะครับที่อยู่ในร่างของอุซึกิที่เป็นคนตั้งค่าหัว เพราะว่าริองเนี่ยอยากให้สคาโมโตะนะครับมาหยุดอุดมการณ์ของอุซึกิที่จะกวาดล้างสมาพันธ์ แต่ด้วยเหตุนั้นเองด้วยนี่แหละที่ทำให้สคาโมโตะนะครับจะมาหยุดอุดมการณ์ของอุซึกิในการกวาดล้างสมาพันธ์ แต่จากการชู้กันชู้กันนะครับนางุโมะและสคาโมโตะเนี่ยก็โดนสมาพันธ์ตั้งค่าหัว เพราะไม่ยอมกำจัดสเลอนะครับที่มีบุคลิกลิองอยู่ในนั้น ก็เลยทำให้พวกเขานะครับโดน order ไล่ล่าอยู่ แบบซวยจัดรับศึกสองทาง แต่ผมว่าการที่ order มาครั้งนี้นะครับอุซึกิเนี่ยไม่ได้เป็นคนส่งมาหรอก แม้ว่าพวก order เนี่ยจะร่วมมือกับสเลอไปแล้ว ซึ่งผมเดาแล้วกันนะครับว่าพวก order เนี่ยมาแค่จับตัวอาตาริเท่านั้นไม่ได้จะกำจัดพวกสคาโมโตะเพราะว่าสเลอนะครับก็สร้างสมาพันธ์ใหม่และแบบพวกสคาโมโตะคงไม่ติดค่าหัวแล้วแหละเพราะพวกเขานะครับไม่ได้ทำผิดกฎของสมาพันธ์แต่เรื่องแหกคุกเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฉะนั้น order ก็คงมาแค่เอาตัวอาตาริแหละเพราะโอกิก็ได้บอกนะครับว่าในแผนการของพวกเราต่อจากนี้เนี่ยจะปล่อยให้มีปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมหลงเหลืออยู่ไม่ได้เป็นอันขาดผมว่าพวก order นะครับก็อาจจะเตรียมตลบหลังสเลออยู่ก็ได้เพราะเขาบอกนะครับว่าสเลอเนี่ยเป็นตัวตนที่ไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไปในเมื่อมีพิษร้ายนะครับสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่การกำจัดทิ้งแต่คือการหาทางเอามาใช้ประโยชน์จะดีกว่าคำว่าใช้ประโยชน์เนี่ยแปลว่าหมดประโยชน์แล้วอาจจะกำจัดทิ้งก็ได้เพราะว่าพวก order นะครับก็หักหลังอาซากิแบบเต็มข้อเหมือนกันคือมันทำให้ผมสงสัยเลยว่าอาซากิเป็นประธานสมาพันธ์ได้ไงแบบโดนหักหลังไม่หยุดและทิศทางของ order หลังจากนี้นะครับก็น่าสนใจมากๆก็มารอดูกันดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยจะลิ้นสองแฉกกันแค่ไหนส่วนสมาพันธ์นักฆ่าใหม่นะครับที่สเลอเป็นคนจัดตั้งผมว่ามันก็คงเป็นตามที่เขาอยากปฏิรูปนั่นแหละคือเปลี่ยนให้การฆ่านะครับเป็นการดิบเถื่อนแบบเดิมแบบไม่ต้องมีกฎมารั้งมาอะไรไว้และผมว่าโลกในเรื่องสคาโมโตะเนี่ยโกลาหลแน่ๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยสคาโมโตะเนี่ยต้องพยายามหยุดสเลอแต่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยจะหลุดจากสถานการณ์โดน order รุมยังไงก่อนแต่มันก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละว่า order อาจจะสนใจแค่อาตาริก็ได้แบบพวกสคาโมโตะก็ปล่อยมันไปไม่ได้มีเรื่องอะไรบาดหมางกันที่ว่าแบบอาจจะใช้ประโยชน์ในการกำจัดสเลอในอนาคตก็ได้ไงยกเว้นสเลอสั่งให้ฆ่าเพราะสคาโมโตะจะมาขวางเพราะว่าอย่างที่โอกิบอกนะครับว่าจะจัดการพวกสคาโมโตะเนี่ย order แค่สองคนก็พอแล้วฉะนั้น เขาอาจจะไม่ได้มาจัดการก็ได้ไง แต่แค่มาจับตัวอาตารินะครับที่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนกระแสดวงนะฮะให้ไปอยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ ซึ่งถ้าหวยมันไม่ได้ออกแบบที่ผมคิดแล้วสู้กันจริงๆเนี่ยผมว่าพวกซาคาโมโตะเนี่ยรอดยากมากๆ แต่มันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะหนึ่งครับลุงคินดากะกับนางุโมะมาช่วย ผมว่าอันนี้ก็พอเป็นไปได้อยู่สองครับในกลุ่ม order เนี่ยมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับสเลออยู่ และเข้าพวกกับซาคาโมโตะผมว่าอันนี้ก็ดูเป็นไปได้นะที่พวกเขานะครับจะพยายามจัดการสเลอแล้วทรยศ order ที่แปรพักตร์เพราะว่า order คือกฎระเบียบนะครับและกฎระเบียบเนี่ยก็ควรจะทำงานในองค์กรนักฆ่าที่มีกฎระเบียบใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ใช่อุดมการณ์ของสเลอไงข้อที่สามนะครับก็คงจะเป็นอาตาริเนี่ยใช้พลังอะไรสักอย่างเกี่ยวกับดวง แต่ดวงเธอหมดไปแล้วไงต้องอยู่ข้างชิน ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมาก สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้นะครับมันก็มีแต่คาดเดา แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อ พวก order นะครับจะมีแผนตลบหลังอะไรไหม แล้วโลกจะวุ่นวายหรืออะไรต่างๆ นานาไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอ้อใช่ ลืมพูดถึงธนาปตะไปเลย เฮ้ยไอหมอนี่นี่โหดใช้ได้อยู่นะ นั่นแหละ รอดู arc ต่อไปเลย ที่ผมเดาว่าน่าจะเป็น arc สุดท้าย ว่ามันจะมันแค่ไหน ก็มังงะถูกลิขสิทธิ์นะครับอ่านได้ที่มังงะ plus สามตอนแรก สาม ตอนล่าสุด ส่วนถ้าใครอยากได้เป็นเล่มนะครับคลิกที่ลิงก์นี้เลย คลิปนี้น่าจะเปิดกล้องนะ แต่ช่างมันเถอะ ตีแบตมาอย่างมอม ขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามาครับ บ๊ายบาย